นะคะระวังมันมันจะมาเลขเอ่อ มันจะระวังมันจะมาเลขที่ทุกคน มันอยู่ใกล้ๆตัวค่ะคาดไม่ถึงไม่ใช่คาดไม่ถึงหรอกเป็นเป็นเลขที่ทุกคนลืม นะคะเป็นเป็นเลขที่ทุกคนลืม อืมอ่ะ ตัวที่ปอชอบปอจะทำดอกจันไว้ให้แล้วนะคะฮานอยนะคะรัฐบาลก็เอาพร้อมกันไปเลย นะคะอ่ะแคปหน้าจอค่ะ นะคะแคปหน้าจอแล้วกดเลขหนึ่งให้ปอหน่อย แคปหน้าจอแล้วกดเลขหนึ่งมาให้ปอหน่อย นะคะ แคปหน้า ตัว แคปหน้าจอแล้วกดเลขหนึ่งมาให้ปอหน่อยค่ะ แคปหน้าจอแล้วกดเลขหนึ่งมาให้ปอหน่อย แคปหน้าจอนะ กดเลขหนึ่งมาให้ปอหน่อยรอรัฐบาลนะคะใครยังไม่ได้รัฐบาลนะเดี๋ยวรอรัฐบาลก่อนนะคะ เดี๋ยวรอรัฐบาลก่อนนะค่อยออกไปนะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดใครยังไม่ได้จิ้มลิงก์จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดนะคะวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษคือ เอ่อคนที่เป็นลูกค้าใหม่นะคะจะได้ฟรีห้าสิบบาท นะคะไปเอาเงินฟรีๆเลยจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดนะห้าสิบบาท นะคะ อืม ไปเอาเงินฟรีๆเลยห้าสิบบาท นะคะจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์เข้าไปเอาเลยค่ะ นะคะสี่ร้อยหกสิบห้าคน สี่ร้อยตัวที่ปอชอบคือ หนึ่ง สาม กับหก เจ็ด วันนี้ หนึ่ง สามกับหก เจ็ดแม่ นะคะหนึ่ง สามกับหก เจ็ด แคปหน้าจอแล้วกดเลขหนึ่งนะเดี๋ยวรอรัฐบาลก่อนนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนแคปให้หมดก่อน นะคะกดเลขหนึ่งเคลียร์เลขหนึ่งมาให้หน่อยนะแม่นะ แคปเลขหนึ่งแล้วกดเลขหนึ่งมาให้ปอหน่อยนะคะ แคปเลขหนึ่งแล้วกดเลขหนึ่งมาเอ้ยแคปแล้วกดเลขหนึ่งขึ้นมานะคะ เดี๋ยวรอรัฐบาลก่อน นะคะเดี๋ยวรอรัฐบาลก่อน รัฐบาล แคปค่ะ แคปแล้วกดเลขเก้าแปด มาให้ปอหน่อย รัฐบาลแคปแล้วกดเลขเก้าแปดมาให้ปอหน่อยแม่ แคปแล้วกดเลขเก้าแปดมาให้ปอหน่อยค่ะ แคปแล้วกดเลขเก้าแปดมาให้ปอหน่อยค่ะ แคปนะ สำหรับรัฐบาลนะคะ สำหรับรัฐบาลวันนี้นะคะใครอยากได้เงินฟรีห้าสิบบาทนะจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดได้เลยนะคะ เออวันนี้มีโปร วันนี้มีโปรนะแม่นะ วันนี้มีโปรโมชั่นนะ วันนี้มีโปรโมชั่นนะแม่นะ เออ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ พิมพ์เลขเก้าแปดให้ปอหน่อยค่ะ นะคะ แคปหน้าจอนะ แคปหน้าจอนะคะ ชอบซื้อนะคะไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะเพราะว่าปอซื้อมาห้าใบลอตเตอรี่นะ ปอซื้อมาห้าใบเอง นะคะ เอาตามนี้เลยค่ะแม่ นะคะเอาตามนี้เลยนะคะ นะคะเอาตามนี้เลยค่ะใคร ยังไม่มีที่ซื้อหรือว่าอะไรก็ตามก็ให้จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดไปเอาพอ นะคะเอาพอ ไป ทุกคน นะคะเอาตามนี้นะคะไปวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดี นะคะขอให้ทุกคนโชคดีถูกหวยร่ำรวยปังปังเฮงเฮง รวยรวย นะคะปังปังเฮงเฮงรวยรวย นะคะ โอเคไหม นะคะชอบซื้อนะ ไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะชอบซื้อค่ะไม่ชอบผ่านได้เลย เอาตามนี้ นะคะเอาตามนี้เลย นะแม่นะไปเดี๋ยวว่าจะลงไลน์แล้วนะคะเดี๋ยวเราให้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เลยนะคะน่าจะวันพรุ่งนี้นะคะโอเคนะ ไปแล้วนะคะปอปอให้อะไรคะหมายถึงฮานอยหรือรัฐบาลคะ หมายถึงฮานอยหรือรัฐบาลเอ่ย นะคะ หมายถึงฮานอยหรือรัฐบาลขอบคุณมากๆค่ะชอบซื้อนะไม่ชอบผ่านได้เลย นะคะ เอาตามนี้เลยนะแม่นะ พี่รับสาย คือยังไงเอ่ย ปอไม่เข้าใจ นะคะอ่ะ เอาตามนี้เลยนะแม่นะ เอาตามนี้เลยนะคะไปแล้วนะวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ